ใส่ดีดี
อืม The North Face อย่างดีเนาะ
ตอนนี้คนขับเราเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ
<chuckles>
เดี๋ยวไปส่งโรงบาลแล้ว
อืม <coughs> เริ่มปิดแมสแล้วใช่ไหม คือผู้ป่วยแล้ว <chuckles>
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เรา เดินทางไปพักนะครับที่ อำเภอปักธงชัยนะครับ โอ๊ย บ่ทันมีคนเบิ่งอีห่าแดกดาก
เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มา
ขอต้อนรับเข้าสู่ อำเภอวิเชียรบุรีนะครับ แต่ว่าหน้าบ่ล้างก็ได้ โอเคอยู่เนาะ มันได้อยู่เนาะ
<chuckles> ได้อยู่ พอได้อยู่
อืม
หรือว่าเป็นเพราะแอป
แอปไง
<laughs>
แอปนะเนี่ย
พี่น้องสิมาบ่ยามมื้อเช้าพร้อม
อืม โอ๊ย มื้อนั้นแฮ่งเช้าตั่ว
แม่นบ่
นั่น สี่สิบ คนแล้วแป๊บเดียว
อ๋อ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีตอนเช้าวันเดินทางครับ สามร้อยสี่สิบ กิโล แต่ว่า <coughs> ตอนนี้แล่นมาร้อยกว่าโลครับ ไม่มีปั๊มน้ำมันสักปั๊มเลย
เออ
เอา ก็เว้านำข้อยแหน่พี่น้องเอ๋ย
เขาเจ้าเติมน้ำมันไสบุ
อืม ฝากไปถึงแม่ใหญ่ใหม่แหน่เด้อ
<laughs>
เขาเติมน้ำมันกันหม้องใดว่าซี้
อือฮึ
สุริยา ประโยธิน อากาศก็ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ครับ อีสานยังสิหนาวกว่าเนาะ
อา มันอุ่นขึ้นทั่วประเทศเดะพ่อ
บ่ได้เบิ่งวันใหม่มื้อใดใจสิขาดซั้นนะ ข้อยก็เบิ่ง ข้อยก็อยู่นำมันข้อยก็ใจสิขาดคือกัน
<laughs>
บ่ว่าแต่หมู่เจ้าเนาะ ข้อยก็ใจสิขาดคือกัน จักอิหยังแต่ละมื้อแต่ละวัน เดินทางปลอดภัยครับ ตอนนี้กำลังนัดกันอยู่ว่าจะไปกินไก่ย่างวิเชียรบุรีนี่ ป๋าอั่น วินัยถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อู้ย ตีนเย็นขนาดเลย
ต้องใส่ถุงเท้า
มันอากาศมันหนาวเนาะ ลืม ลืม ลืมถุงเท้า พี่น้องกินข้าวเช้าไปน้อ ข้อยอยากกินไก่ย่าง สิไปกิน อีกยี่สิบกว่าโลนะครับ เราถึงไก่ย่างวิเชียรบุรีนะครับ
วิเชียร
อากาศเย็นนะครับผม ที่นอนก็รกมากครับ สวัสดี เพราะการสนับสนุนน้องด้วยเด้อสองคน ครับผม บ่าวเอกแม่แก้มอยู่บ้านอีหล่าครับผม ข้อยก็อยากไปอยู่พี่น้องข้อยอยู่พี้อยู่เพชรบูรณ์พี้ มันไกลกันพ่อกินไก่ย่างเผื่อนำเด้อจ้า เป็นตาแบบหลาย โอ้โสภาอุดรจ้า ผู้ใดน้อสิเลี้ยงไก่ย่างข้อยมื้อนี้ กินกับลูกๆ มื้อนั้นก็ขอบคุณป๊าเพิ่นก็ไผก็ฮึ
แม่แว่น
แม่แว่นแล้วก็ พ่อประสานเนาะ
ความสะอาด
พ่อประสานนกใหญ่นะครับที่ให้ค่าน้ำมัน แม่แว่นก็เลี้ยงไก่ย่าง แต่วันนี้อยากกินอีกแล้ว
<chuckles> เงินแต่ไก่ย่างหนองเรือเลยเนาะ
บ่กล้าบ่กล้าปากหมดดอกย้านหน้าลา
<chuckles>
แต่ว่าปลุกมันจะตื่นไหมพวกเด็กน้อยน่ะ ตื่นอยู่ดอกเนาะ
เออ มื้อนั้นก็ตื่น
ตื่นมันกินมันมันบ่แม่นกินมันก็สแต็กเอาเดะซุมนั้นน่ะ
<chuckles> มื้อนั้นก็กินมื้อนั้นก็กินดีอยู่เดะล่ะ กินแล้วไปนอนต่อ ไก่ย่างอะไก่ย่างไก่ย่างหนองเรือเด้มื้อนั้นเนาะ
แม่นไก่ย่างหนอง
<chuckles>
อยากกินไก่อะ เดินทางปลอดภัยครับพ่อการ ใหม่หมิว ใหม่หมิวเจอนัดเจอกันที่ร้านไก่ย่าง ขอบคุณครับ ดูทุกคลิปตั้งแต่เต้ยลาจนได้ไลฟ์สดกำลังใจครับพ่อ ผู้ใดเลี้ยงเนื้อย่างโอ้ผู้ใดเลี้ยงไก่ย่างขอให้ถูกเลขเด้อมื้ออื่น
<chuckles>
บ่มีดอกเบ็ด
บ่ได้กินดอกว่า
โอมไก่ย่างไก่ย่างฮะ
ร้านไหนฮึ ไปเดะ
ร้านบัวตอง
ลองมันบ่
เออ เดี๋ยวจะพาไป พ่อมากินนั่นกับพวงมณี ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เมื่อคืนนี้คนก็หลายพี่น้อง โอ้ม่วนคนม่วนคัก
อืม
คนม่วนนะครับ คนสนุก คนชมก็
ม่วน ม่วนแต่เพลงแรกพู้นเนาะ
ถือ ถือว่าประสบความสำเร็จเลยอะ คนคนก็ชมว่าเล่นดี เครื่องเสียงดี พระอาจารย์ก็มานั่งดูนะ
อืม
หลายรูปเลยเมื่อคืนเนี้ยมานั่งดูว่า โอ้ ชมว่าเครื่องเสียงดี
เวทีสวย
พวงมณีไม่ พวงมณีไม่ได้มาครับ เพราะว่าพวงมณีกำลังติดสัดช่วงนี้
<laughs>
ติดสัดนะครับ พวงมณีกำลังเป็นบ้า
<chuckles> ที่สุด
<coughs>
บ่แม่นเดือนเก้าเดะพ้อ
อืม เป็นบ้าด้านย่ำอัน
<chuckles>
เดือนกุมภานี่แหละ เดือนถือเซิง
<laughs>
เดือนคนถือเซิงเนาะ
แม่นบ่
หมาหมาถือเซิงก็เดือนสิบสอง
<laughs>
คนถือเซิงก็เดือนกุมภา
<chuckles>
เดี๋ยวเราจะไปจอดกินไก่นะครับ กินไก่ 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 เขาเปิดหรือยังตอนเช้าๆนี่ พี่น้อง
น่าจะเปิดแล้วมั้งครับ
น้องวันใหม่เลขท้ายสามตัวถ้าออกเดี๋ยวสิเลี้ยงไก่ย่างให้รางวัลน้องวันใหม่ โอ้ยเพื่อสิได้กินเนาะ
อืม
เพื่อ
ผ่าน ผ่านวิเชียรแล้ว
เพื่อเลขสิออกก็จักยามใดมื้ออื่นพู้น
<laughs>
บ่ต้องดอก <laughs> น้องวันใหม่ให้เลขสามสองถ้าออกเดี๋ยวเลี้ยงไก่ย่าง เดี๋ยวให้รางวัลน้องวันใหม่สองพันโอ้ย
สามสอง
คันข้อยท่ากินอันเลขออกข้อยก็อดพอดีแหล้วเนาะ
<coughs> เราบ่ได้อยู่วิเชียรแล้ว
อืม
<coughs>
สิมีคนเลี้ยงบ่น้อ ขอบคุณเบนซ์นะครับ วันนี้ที่จะเลี้ยงไก่ย่างนะครับ
โอ๊ย
เบนซ์บอกว่าขอเก็บเงินไว้ซื้อยาดีกว่า โอ้ยมันก็ไม่ได้มีแค่ใหม่กับหมิวเนาะมันก็มีศิลปินอีกมากมาย ค่อยเป็นค่อยไปครับพี่น้อง ค่อยเป็นค่อยไป <coughs> เพิ่นมาให้วันใหม่กับหมิวร้องเพลงนานๆหน่อยเพิ่นว่า
อ๋อ
มันก็มีศิลปินท่านเนาะมันก็มีสคริปต์มา
สกริปต์หลาย ตามสกริปต์
เราก็เอาภาพรวมไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณห้าร้อยคนชมนะครับ
ป๊าดคราวเดียว คราวเดียวห้าร้อยแล้วบ่พ่อ
อืม เราจะถึงวิเชียรแล้ว แต่ว่าไม่มีปั๊มน้ำมันสักปั๊มเลยนะเบนเนาะ
แต่ขี่มาบ่มีเลย
อืม
ไม่มีเลยอะ เขาเจ้าเติมน้ำมันไสกันบุ
ขอบคุณทุกกำลังใจในเน่สูบน้ำ
<coughs>
น้ำดื่มสุกเกษมนี่ เติมน้ำเปล่าบ่เบนก็อาการไม่ไหวแล้วครับต้องเข้าโรงพยาบาลแอดมิดด่วน
อุ๊ย <chuckles>
ว่ากระแสเลือดต่ำช่วงนี้
โอ้ย
สมปองแคล้วคลาดปลอดภัยขอบคุณครับผม วันนี้ไปเล่นไหน วันนี้ไปโคราชครับ ไปตะขบ ไปพักแรมที่นู่นรับแสดงพรุ่งนี้ สวัสดีครับหนุ่มภูไทย ยู เอส เอ พ่อการชัยสวัสดีครับ
หนุ่มภูไทย ยู เอส เอ มาตลอดเลย
มาตลอดเลย
อืม
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่
<chuckles>
เพิ่นอยู่ประเทศไหน ยู เอส เอ เพิ่นบ่
อเมริกามั้ง
มีอเมริกาตอนนี้ก็สองทุ่มกว่า พันธิวา
หนาวบ่หนาวบ่หนาวบ่พี่น้องหนาวบ่
หมู่เรานี่หนาวบ่นี่
เอาอุ่นๆจักหน่อยอยู่
เนาะ ไม่เย็นมาก พักแรมสงสัยพี่เบนซ์ต้องไปถ่ายเลือดบ้างแล้วล่ะ ใช่ พี่เบนซ์จะไปถ่ายเลือดขาวออกอยู่
โอ้ย <chuckles>
โอ้ ๆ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 โอ้ๆ
เอาเลือดไม่ดีออกใช่ไหมพ่อ
ๆๆ เอาเลือดชั่ว ชั่ว ๆออก
โอ้ย <chuckles> เอาเลือดไม่ดีออก
เดี๋ยวแม่นิตยาก็แวะหา โอ้ แม่นิตยาแกอยู่ไกลนะครับ อันนี้
ต้องไปปักธงชัย
นี่เราไปปักธงชัยครับ ไม่ได้เล่นในเมือง แม่นิตยา เอาขนมจีนไปส่งลูกหน่อยนะ ไม่ได้กินนานแล้ว
อีกหกร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสองสองเจ็ดห้า
หกร้อย เมตรเลี้ยวซ้ายนะ มาเด้อคนเอ๊ย พ้อปั๊ม
บางจากปั๊มแรก
โอ้ย บาง ปั๊มแรกในรอบ ร้อย กิโล
ร้อยกว่ากิโล <chuckles>
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข
แน่
เอา
สองสองเจ็ดห้า
บ่ได้กินซ้ำ
เราบ่ได้กินซ้ำ
บ่ได้กินซ้ำ ไป
มันบ่พาเราไปเราบ่ได้กินเลยพ่อ
เออบ่ได้กินก็ช่างมัน
<chuckles>
บ่ได้สแต็กซ้ำพี่น้องเอ๊ย
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองสองเจ็ดห้าอีกสองกิโลเมตร
พี่สิริบ่ให้ไป สิริบ่ให้ไปวิเชียร
อดเลยกู
<chuckles>
ศรีเทพ ชัยบาดาล
สิริพาไปศรีเทพ
บ่มันให้สองโลเลี้ยวว่ะ
ก็นึกว่านึกว่าสิผ่านไหมแต่ไม่ไกลขอดเหรอเด้อหาหกโล
วันครูเลขออก สิบหก ทุกปี มันออกแล้วงวดที่แล้วไง หนึ่งหก น่ะ มันจะออกตัวเก่าเหรอ จะออก สิบเจ็ด หรือเปล่า สิบหก สิบเจ็ด สิบห้า เออ มันจะออก สิบห้า ซื้อเลย หนึ่งห้า
หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด
หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด ออก หนึ่งหก อยู่บ่จักเนาะ โอ๊ย
<chuckles>
ออก หนึ่งหก กูก็บ่เอาดอกเงิน
<chuckles> อ่ะ
ให้ไปเลี้ยวไสนี่ ไปตรงไปอย่างเดียวบ่
แล้วเลี้ยวขวาโลเครื่องเลี้ยวขวานี่พอดีสิออกวิเชียรที่เก่าล่ะพ่อแล้วก็
ขอให้วงสองปัง ๆ ไปกับวงหนึ่งนะครับ สำหรับวงสองเสี่ยวก็ค่อย ๆ ปรับนี่นะครับผม ขอบคุณครับ ตายุทธ จำปีหอมนะครับ ขอบคุณครับ อำเภอศรีเทพ ปั๊มใหญ่เยอะ โอเค เราก็จะไปกินข้าวแกงที่ปั๊มนู่นแหละ <chuckles>
<coughs>
ไม่ได้กินแล้วแหละไก่ย่างครับ
อดแล้วไม่เราไม่ได้ผ่าน
เอออดแล้ว อดแล้วอดแล้ว
อีกหกร้อยเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนบวงสรวง
ทางมาทางนี้
วิ่งเส้นนี้จะไม่ผิดจะผ่านอุโมงค์พู้นวะ แน่ะ
เพิ่นคือรู้กว่าเราแท้
อ้าว บ้านเพิ่นอยู่แถวนี้เนาะ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนบวงสรวง
รู้ดีดี
แล้วเลี้ยวซ้าย
อ๋ออิหยัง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 
หมา
รู้อยู่มันเฮ็ดหยัง
โอ้ คาราบาวไหม วันที่ ยี่สิบสอง มกรา <coughs> เทศบาลพุเตย วิเชียรบุรี พบกับ <coughs> อลังการโชว์ เอ้า เทศบาลเมืองวิเชียรบุรีพะนะ
แม่นถ้าเราไปนี่เราเข้าในเมืองเลย
เข้าในเมืองคือเก่า โอ๊ย ได้กินอยู่ซั้นพี่น้อง
อืมมันให้เข้าในเมืองบ่อ๋อนี่นั่นกินคันเราสิไปนี่อ๋อมันเข้าในเมืองถ้าเราสิกินก็เข้านี่พอเข้าไปนี่นี่ในเมืองหม้องนี้
มันบ่ได้อยู่ในเมือง มันอยู่เส้นนอก
อยู่หม้องใดร้าน
ร้านไก่ย่างนั่น
ร้านอยู่ทางใด
เออ มันอยู่ถนนเส้นนอก มันบ่ได้อยู่ในเมืองเดะ
ไปเออ
อ้าว
เลี้ยวซ้าย ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร
มันให้ไปไสหนิ
มันให้มาพี้มันสิไปทะลุพี้คือเก่าแต่ว่าเราวนอ้อมนะอ้อมเมืองนะตอนนี้สวนสมเด็จมหาราชนเรศวรไหมมื้อนั้นผมวนมาพี้ล่ะที่ว่าอั่นมากินข้าวกับอ้ายยาวกับอีสานหาร้านไก่ย่างบ่พ้อ
ร้านไก่ย่างมันอยู่ทางนอกพู้น ห่างจากเมืองประมาณเกือบสิบโลนะ เจ็ดแปดโลนู่น
บ่
เออ มันอยู่เส้นใหญ่ มันไม่ได้อยู่ในวิเชียรเดะ อยู่ถนนเส้นหลักแหม
เนี่ยนี่เป็นเส้นหลัก
ศรีเทพ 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 ป๊าด ปั๊มน้ำมันบ่มีอีหลี งึดหลาย แล่นมาจนเหลือร้อยแปดสิบกว่าโลแล้วจาก จากสองร้อย
อืม
เอ๊ย จากสามร้อยสามสิบโลเนาะ
<chuckles>
แล่นมาร้อยห้าสิบโลแล้วพี่น้อง
บ่มีปั๊มเลย
เอาพี่น้อง หาหม้องกินข้าวก่อน เจอกันใหม่นะครับผม ช่วงบ่าย ๆ จะไลฟ์สดครับ
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนน
สวัสดีครับสวัสดีครับ